มันมาแล้ว ไปกินหน้าที่มาเลยอัน อันเอาหน่อไม้ที่มา เอาอยู่เฮาอยู่สุ
มาแล้วนะบ่ไปเลย
เพื่อเว้าแล้วไปพูดแล้วว่าจะตาย
เอ้าคือว่าพูดว่าว่าว่าไป แค่หน้า
อืม
นั่นนี่พูดว่า แล้วก็ไปแค่หน้า
ไปแค่หน้าแล้วผ่านแคมน้ำเข่าหมดกาที่มาจนโอ้เจ็บแผล บรรลุสามโลมาผมมาขอโทษแล้วก็ ทุนยาพาราเฮาแล้ว
อืมใครเนาะ
อืม
ไปเจ็บเจ็บปวดนะใครใครปู้คือ
มาอยู่แล้วว่ามันนี้ก็มันนั้นน้ำไหลโพย มาอยู่มัน ต่ออยู่ห้ามันดับเดี๋ยวมือนาน้ำที่ถังน้อย